BeOnCloud จับมือกับพิงลำพระเพลิง พร้อมด้วยนักแสดงและทีมงานฤกษ์งามยามดีจัดพิธีไหว้ผี สะตวง หรือพิธีส่งข้าวให้ผีโดยใช้สะตวงหรือกระทงพร้อมดอกซ่อนกลิ่นกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ใบ จัดเรียงเป็นทางยาวของสองฝั่ง ตั้งแต่หน้าปากซอยทางเข้าเพชรบุรี สามสิบเก้า มุ่งหน้าสู่ออสการ์พาร์ตเมนต์ซึ่งจะเป็นสถานที่หลักในการถ่ายทำภาพยนตร์ บุปผาราตรีมาลีรัตติกาล เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า โดยพิธีนี้ถือเป็นความเชื่อโบราณทางภาคเหนือเป็นการบูชาแสดงความเคารพเทพเทวดา และใช้เป็นเครื่องเซ่นให้กับดวงวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็น พร้อมด้วยดอกซ่อนกลิ่นที่มีความหอมเป็นอย่างมากในเวลากลางคืน ซึ่งจุดประสงค์ในการจัดพิธีครั้งนี้ของทางทีมงานเป็นไปเพื่อให้การถ่ายทำภาพยนตร์เป็นไปอย่างราบรื่นและสำเร็จ งานนี้มีคุณป้อนกฤษดาวิทยาขเจต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BeOnCloud ซึ่งเป็นค่ายผู้ผลิตภาพยนตร์ในครั้งนี้ พร้อมด้วยผู้กำกับพิงลำพระเพลิง ทีมนักแสดงวีวิโอเลตวอเทีย เจดเจดพิพัฒน์ติลพรพัฒน์ ยัดเฟดเฟ่ กิติศักดิ์เวชประสาน ต้าเฟดเฟ่ ลิขิตสิทธิพันธ์ สตาร์บัค พงพิษปรีชาบริสุทธิ์กุล ป๋อมแปม นิติชัยชิตาธร และทีมงานทุกส่วนมาร่วมพิธีไหว้ผี สะตวง ในครั้งนี้ด้วยส่วนบรรยากาศระหว่างการทำพิธีนั้นเรียกว่าทำถึงทำอึ้งทึ่งหลอนจัดเต็มใครอยากเห็นบรรยากาศที่ว่ามาก็ไปดูใน Instagram Live ของ BeOnCloud ก่อนหน้านี้ได้เรียกว่าครั้งนี้จะได้เห็นการทำพิธีโบราณแบบที่เห็นได้น้อยมากในปัจจุบันแถม ยังมีคนทำพิธีมาเล่าที่มาที่ไปให้ฟังอย่างละเอียดอีก และแน่นอนในส่วนของออสการ์พาร์ตเมนต์นั้นอย่างที่หลาย ฮ่าฮ่าคนรู้ก็มีประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดาถึงความหลอนต่างๆ เช่นกันเรียกได้ว่างานนี้เรื่องเล่าเพียบ